สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรียนสภาการสื่อมวลชนแห่งชาติ คณะผู้บริหาร หัวหน้าภาควิชาภาษาไทย คณาจารย์ และนิสิตนักศึกษาทุกท่านนะคะ
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาควิชาภาษาไทย สถาบันภาษาต่างประเทศ มหาวิทยาลัยภูมิพนมเปญนะครับ กระผมชื่อนายสุวิสารยังเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองนะครับ
ดิฉันนางสาวชิมเนจงค่ะ เป็นนิสิตนักศึกษาชั้นปีที่สองเช่นกันค่ะ
และในวันนี้นะครับ พวกเราทั้งสองคนได้รับมอบหมายให้เป็นพิธีกรและผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ ต่อไปนี้นะครับ พวกเราทั้งสองคนขออนุญาตกล่าวชี้แจงเกี่ยวกับกำหนดการในงานวันนี้นะครับ เพื่อที่จะให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านผู้ที่เข้าร่วมงานนะครับ จะได้ทราบเกี่ยวกับระเบียบวาระของงานในวันนี้นะครับ
ค่ะ ลำดับแรกนะคะ รองศาสตราจารย์ ดรแฮมสัมผัส หัวหน้าภาควิชาภาษาไทยกล่าวทักทายค่ะ และบอกประวัติความเป็นมาของทางภาควิชาภาษาไทยของเราค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ตึ๊ดมับ ผู้อำนวยการสถาบันภาษาต่างประเทศ มหาวิทยาลัยภูมิพนมเปญกล่าวต้อนรับนะครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการรำบายศรีสู่ขวัญจากนิสิตปริญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับ เป็นการพบปะพูดคุยกับสภาสื่อมวลชน และคณาจารย์และนักศึกษาจากภาควิชาภาษาไทยของเรานะครับ
ค่ะ ลำดับสุดท้ายนะคะเป็นการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ พร้อมปิดงานค่ะ
จริงๆแล้วนะครับ ภาควิชาของเรานะครับ ได้เริ่มเปิดการเรียนการสอนนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับ แต่ว่าณขณะนั้นเราได้เปิดสอนแค่ภาษาไทยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม นะครับ ทางภาควิชาภาษาไทยได้ทำความร่วมมือกับ กรมการความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้เปิดเป็นหลักสูตรวิชาโทเพื่อสำหรับคนที่สนใจในเรียนภาษาไทยนะครับ ได้เลือกวิชานี้ในการเรียนนะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า นะครับ ได้เปิดเป็นหลักสูตรปริญญาตรีนะครับ สามารถให้นักศึกษาที่จบม หก แล้วสามารถเข้ามาศึกษาภาษาไทยในระดับปริญญาตรีนะครับ นอกจากการเข้าเรียนเป็นระดับปริญญาตรีนะครับ ทางภาควิชาของเราก็ได้เปิดสอนเป็น ภาษาไทยระยะสั้นนะครับ โดยมีตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงระดับห้านะครับ ดังนั้นก็นอกจาก ผู้ที่เรียนในมหาวิทยาลัยภูมิพนมเปญบุคคลภายนอกก็สามารถเข้ามาเรียนภาษาไทยในภาควิชาภาษาไทยของเราได้นะครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากนอกจากการเรียนการสอนแล้วนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้กับทางนิสิตของเราได้เข้าร่วมงานกันทุกๆคนนะคะ คือเป็นความที่เราได้เรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้การใช้ชีวิตของคนไทยไปด้วยนะคะ
จริงๆแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในภาควิชาภาษาไทยของเรานะครับ มีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในเชิงวัฒนธรรม หรือว่าในเชิงการละลายพฤติกรรมต่างๆนะครับ โดยตั้งแต่ต้นปีนี้ครับเราได้ทำตั้งแต่เราได้ทำกิจกรรมการรับน้องนะครับ ซึ่งเป็นเป็นพฤติกรรมที่เราจะได้ละลายความรู้สึกต่อผู้คนที่หรือต่อผู้รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ ผู้ที่สนผู้ที่เรียนในภาควิชาภาษาไทยของเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างเลยนะครับ ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับประเพณีไทยก็จะมีสุนทรภู่นะครับ การลอยกระทงหรือว่าการแกะสลักผลไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทุกคนจะได้ทำเวลาทุกคนได้เข้ามาเรียนในภาควิชาภาษาไทยของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือทางภาควิชาของเรานะครับ ได้ทำความร่วมมือกับกรมพัฒนาระหว่างประเทศนะครับ ก็คือได้มีโอกาสให้นักศึกษาผู้ที่สนใจเรียนภาษาไทยเนี่ยจะได้เข้าไปเรียนรู้ภาษาไทยในบริบทสังคมไทยที่ประเทศไทยระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ โดยทีนี้เราก็จะมีการสอบคัดเลือกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการใช้ภาษาไทย การอ่าน การพูด การเขียนต่างๆนะครับ แล้วก็มาถึงปัจจุบันแล้วนะครับ ภาควิชาภาษาไทยของเรามีนิสิตที่เข้ามาเรียนจำนวน เก้า รุ่นแล้วนะครับ
ค่ะอีกอย่างนะคะทางภาควิชาของเราก็มีการจับ job fair ใช่ไหมคะให้กับนิสิตของเราได้เลือกงานที่เรารักนะคะ น้องๆพี่ๆนะคะ คนที่จบได้ไปแล้วก็คือได้ไปทำงานตำแหน่งใหญ่ๆเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลทางสถานทูตหรือบริษัทเอกชนต่างๆนะคะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือนอกจากการทำกิจกรรมแล้วนะครับ เราก็มีการเปิดสอนเป็นการรำแบบไทยนะครับ ก็คือการรำแบบวัฒนธรรมไทยก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ ผู้ที่เคยเรียนมาแล้วก็จะมาต่อยอดการรายรำแบบไทยนี้ให้กับผู้ที่สนใจเรียนภาษาไทยนะครับ แล้วก็สำหรับนักศึกษาที่ เข้ามาเรียนภาษาไทยแล้วไม่ไม่รู้ว่าจะเรียนจบแล้วจะเอาไปทำอะไรนะครับ ทางภาควิชาภาษาไทยของเรานะก็จะมีที่ปรึกษาเพื่อที่จะให้ข้อมูลแล้วก็เข้าข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ทราบแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดในการทำอาชีพหรือว่าการทำงานต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะขอเอ่อทราบรายชื่อนะคะ เกี่ยวกับผู้ที่เข้าร่วมงานหน่อยนะคะ น้องๆปีหนึ่งอยู่ไหนคะ ปีหนึ่งคะอุ๊ย ค่ะ ปีสองเหรอคะ
ปีสองครับ
ปีสามค่ะ ปีสี่เหรอคะ โอ้ยโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
เพราะว่าวันนี้นะครับ